สนับสนุนโดย OA Furniture More than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
สวัสดีครับทุกคน Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่า The Element ก็ในเกมนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะ เป็นเกมที่คนไทยทำมาเองนะครับ ก็คือคุณวัชริสนะครับ หรือว่าคุณอาร์มนะครับจาก DNR นะครับ เขาเคยมีเกมดังๆ อย่างพวก Coding อะไรประมาณนี้นะครับ เกมนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นเหมือนกับนักท่องมิตินะครับ เราต้องไปเก็บพวก Element ต่างๆมา แล้วก็ไปแลกเป็น point นะครับ แลกที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประมาณนั้น ถ้าเกิดว่าจะให้นึกภาพเนี่ย มันจะมีmechanic ที่ผสมผสานกันนะครับ ระหว่างการ์ด drafting นะครับ แล้วก็แบบเก็บ combo การ์ดต่างๆนะครับ จะบอกเหมือน Splendor ก็ไม่ใช่นะ มันมีความล้ำยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ก็ไปดูวิธีการเล่นกันเลย ก็การ set up นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะ เราก็จะวางตัวของสถานที่นะครับ Element เนี่ย แล้วก็ตัวของธาตุต่างๆนะครับ ก็จะเปิดมา 4 ใบนะครับ อย่างละ 4 ใบ ส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวของโบนัสนะครับ โบนัสเนี่ยเราจะเปิดตามจำนวนของผู้เล่นนะครับ อย่างเงี้ยผมจะทดลองเล่นแบบ 2 คนนะครับ ก็คือจะมีสีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ เท่ากับว่าเราเล่น 2 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย2คูณ2ก็คือเป็น 4 นะครับ ถ้าเกิดเราเล่น 3 คนก็เป็น 6 ใบ 4 คนก็เป็น 8 ใบเป็นต้นนะครับ เป้าหมายของเกมคือการเก็บไอ้พวกหินพวกเนี้ยนะครับ หลายสีพวกเนี้ยแล้วก็มาแลกสถานที่พวกนี้ก็จะได้ point มานะครับ พอได้ point มาปุ๊บเราก็จะมาขยับนะครับ อย่างเช่นว่าได้5 point บ้างได้7 point บ้างบวกไปเรื่อยๆครับบวกไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราเล่น 2 คนเกมจะจบเมื่อมีคนใดคนหนึ่งได้ 45 คะแนนนะครับ แล้วก็ดูตัวโบนัสด้วยนะครับ โบนัสมันจะมี 2 แบบ คือโบนัสที่เก็บพวกสถานที่มาแล้ว แล้วก็เก็บได้ตามเงื่อนไขปุ๊บ จะสามารถ score instantly ก็คือได้เลยทันที หรือว่าบางอันนะครับที่เราจะ score หลังจากจบเกมแล้วนะครับ ก็จะมานับว่า สมมติว่าใครมีการ์ดลูกแก้วมากสุดอะไรประมาณนี้นะครับใบที่เหลือนี่จริงๆเก็บเลยก็ได้เพราะไม่ใช้แล้วนะครับเริ่มต้นมานะครับเราจะเอาตัวของตรงนี้ ตรงนี้จริงๆมันเป็นเหมือนกับ reference นะครับ เป็น summary แต่เขาจะให้เราใช้ด้านนี้นะ แล้วก็วางลูกแก้วไว้นะครับ เราจะได้ลูกแก้วเงี้ยคนละ 1 ลูกนะครับ แล้วก็จะได้ maximum สุดก็คือ 2 อันนะที่เราถือได้ action ที่เราทำได้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือการหยิบการ์ด ไม่ก็การแลกการ์ดนะครับ มีแค่นั้นเลยง่ายๆนะครับการเก็บเนี่ยเราอาจจะเก็บจาก ตรงนี้ก็ได้นะครับ คือเวลาเราเก็บสมมุติว่า turn ของสีเหลืองใช่ไหมการเก็บนะครับปรับมาที่0คะแนนก่อน การเก็บก็คือหยิบ 2 ครั้งนะครับ จะหยิบจากตรงนี้2ใบก็ได้ หรือจะหยิบจากตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 ก็ได้นะครับ หรือว่าจะหยิบจากกองคว่ำ2ใบเลยก็ได้อย่างเงี้ยตาแรกผมอาจจะหยิบจากกองคว่ำ2ใบเลย อันนี้อาจจะไม่โดนใจนะครับ ส่วนคนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็อาจจะหยิบจากตรงนี้1นะครับ แล้วก็ refill นะครับเขาบอกว่าหยิบปุ๊บแล้ว refill เลยทันทีนะ แล้วก็อาจจะหยิบใบนี้ต่อก็ได้นะครับ แล้วก็เล่นต่อไป นะครับแค่นี้เองนี่คือจบรอบแรกแล้ว แล้วก็จะวนกลับมานะครับ การแลกก็คืออย่างนี้ครับ เราเนี่ยจะต้องสะสมการ์ดนะครับ บนมือเรานะครับ ห้ามเกิน 8 ใบนะ ถ้าเกิดมี 8 ใบรอบต่อไปเราหยิบใบใหม่มาเราต้องทิ้งให้เหลือ 8 เราจะต้องมาแลกให้มีตัวเลขเท่ากับ ตรงเนี้ยตัวเลขของสถานที่แบบเป๊ะๆเลยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่า ผมเก็บได้ 3 ใบนี้นะครับ สมมุติ ตาต่อไปจริงๆมันต้องมี 4 ใบนะครับ มันต้องเป็นเลขคู่ นะเอาให้คนนี้ด้วย2นะครับ สมมติตาเนี้ย player 1นะครับ player 1ที่เป็น player สีเหลืองเนี่ยเขามีการ์ด4ใบแล้วนะครับ ขออนุญาต เรียงให้ดูอย่างสวยงาม สวยงามหรือเปล่า เนี่ยเขามี 3 2 1 1 นะครับ ก็ จะรวมกันเนี่ยจริงๆมันเป็น 3 2 1 1 มันจะเป็นแต้มเท่ากับ 7 ใช่ไหมแต่ผมอยากแลกการ์ดใบนี้ ใบนี้เนี่ยเขา บอกว่าต้องแต้มเท่ากับ 6 นะครับ แล้วต้องใช้ 3 ใบหรือมากกว่า 3 ใบนะ ซึ่งเนี่ยผมก็3กับ 2 กับ 1 นะครับ อย่างเงี้ยมันก็เป็น 6 พอดีนะ ผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ 4 ใบนะครับ ใช้ 3 ใบนี้ 3 2 1 เพื่อแลกใบนี้มา เมื่อเราแลกใบนี้มาปุ๊บเราก็มาวางไว้ที่หน้าเราใช่ไหมครับ 3 2 1 นี่ก็เอาไปเป็นกองทิ้ง แต่ว่าเราจะได้กี่คะแนนนะครับ เราไม่ได้ได้ 6 คะแนนนะ เราจะได้คะแนนตามจำนวนของสีที่เราใช้นะครับ อันไหนที่ใช้เยอะที่สุดอย่างเงี้ย ตัวของสีฟ้าเนี่ยเรามีแต้มเยอะสุดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ได้สกอร์ตาม majority ก็คือตามสีส่วนใหญ่ สีส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจาก 6 แต้มก็คือสีฟ้าใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยเราจะได้ 3 แต้มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้คะแนนเยอะๆเราอาจจะต้องใช้สีแดงให้มากกว่านี้นะครับ ก็จะได้ 5 แต้ม แต่ว่าเงี้ยเราได้ 3 แต้มเราก็เดินเลยครับ สีเหลืองก็ขยับไปนี่เป็น 3 แต้มนะครับ เท่ากับว่าจบแล้วไอ้ตรงเนี้ยก็ทิ้งมา ไปที่กองทิ้งนะครับ กองทิ้งอาจจะทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้จะได้ไม่งง พอเราทิ้งมาปุ๊บ เราก็มาดูว่าเรามีโบนัสอะไรที่เราได้บ้างนะครับ อันนี้เขาบอกว่าโบนัสก็คือว่า เมื่อคุณแลกการ์ดสถานที่ใบนี้มานะครับ คุณจะสามารถหยิบการ์ดสีฟ้าจากกองที่หงายอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเติมกัน ได้ทันทีเลย1ใบอย่างเงี้ยผมก็จะหยิบใบเนี้ยได้ฟรีเลย1ใบ นะครับ ก็มาไว้ที่ผม ก็ถือว่าจบนะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่ผมเหลืออยู่นะก็จะเหลือ2ใบนี้แล้วก็เล่นต่อนะครับ คนนี้เขามี4ใบเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วครับว่าเขาจะเอาไปแลกกับสถานที่ใบไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นว่า อย่างเงี้ยผมว่าแลก5ได้นะครับ อาจจะ2 2 แล้วก็1นะครับ รวมกันเป็น5นะครับ ไม่ใช้ใบนี้ 2 2 1 นะ เพื่อแลกกับใบนี้ ซึ่งการแลกใบนี้มานะครับ ต้องดูว่าเขาได้กี่คะแนนนะ เขาใช้สีเขียว 2 สีแดง 1 สีฟ้า 2 เพราะฉะนั้นเนี่ยสีแดงเนี่ยตกไปนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ได้คะแนนมากสุด เพราะว่าเขาใช้สีแดงน้อย แต่ว่าเขียว 2 กับฟ้า 2 เนี่ยเขาจะได้คะแนนตามอันที่มันได้น้อยที่สุดนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเท่ากันอ่ะเอาอันน้อยสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาจะได้ 3 คะแนนเหมือนกัน ก็เดินไปนะครับ 3 คะแนนขี่กันไปเลย 3 คะแนน แล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะเติมดูโบนัสก่อน โบนัสเนี่ยเขาต้องได้สีเขียว นะครับ ซึ่งเมื่อกี้คนที่เราหยิบไป อย่างเงี้ยไม่มีสีเขียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอดได้โบนัสนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก่อน มันก็จะโยงมาที่ action พิเศษนะครับ action พิเศษที่เราทำได้เนี่ยไม่นับว่าเป็น action ด้วยซ้ำเนี่ยคือจะมี 2 อย่าง คือการใช้ลูกแก้ว 1 อันเพื่อโละตรงนี้นะครับโละการ์ดธาตุออกให้หมดแล้วจั่วใหม่ 4 ใบ หรือใช้ลูกแก้ว 2 อันนะครับ เพื่อโละสถานที่ออกแล้วจั่วใหม่ ซึ่งอย่างเงี้ย ถ้าเล็งว่าจะได้การ์ดใบนี้ใช่ไหมครับ เราจะได้โบนัสเป็นสีเขียวเนี่ย อาจก่อนที่จะแลกนะครับ ตอนถึงตาเนี่ยอาจจะใช้ลูกแก้วใช้ 1 ลูกแก้ว เพื่อโละ4ใบนี้ออกนะครับ อย่างนี้ผมว่าน่าจะ work กว่า เพราะว่าเราจะได้เล็งไงว่าเดี๋ยวเราจะได้โบนัสอย่างเงี้ย คือ4ใบเนี้ยเอาเดี๋ยวอันนี้มายังไง4ใบนี้มันมีสีเขียว1อันไง เพราะนั้นเวลาหยิบใบนี้มาปุ๊บเราจะได้หยิบ โบนัสมาได้นะครับไม่เสียโบนัสไปฟรีๆนะครับ แล้วเราก็เล่นต่อไปเรื่อยๆครับ ก็หยิบทีละ2ใบ หยิบ2หยิบ2หยิบ2แลกของหยิบ2แลกของหยิบ2แลกของไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มันจะมีความสามารถพิเศษอีกอันนึงของสถานที่นะครับ ที่เราจะได้ใช้นะ คือ ไอ้การ์ดสถานที่เราเนี่ยครับมันสามารถใช้แทนลูกแก้วได้ด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะแลกการ์ดเนี่ยครับเขาบอกว่าเงื่อนไขก็คือต้องเอาแต้มให้ครบตามตรงนี้นะครับ ให้แต้มมันตรงกัน แล้วก็ต้องใช้สีทั้งหมด3สีนะ สมมุติว่า player 1เนี่ยเขามี4ใบนี้แล้วกันนะสมมุติ มันจะมีแต้มทั้งหมดเท่าไหร่วะ2 3 4 5เขาอยากได้ สีฟ้าเยอะสุดสมมุติเขาก็อาจจะเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ สมมุติว่าเขาอยากแลกการ์ดที่สถานที่ที่เท่ากับ4ใช่ไหมครับเขาอาจจะใช้เป็น1 2 3แล้วก็เอาสีฟ้าจากสถานที่เนี่ย1อันก็ได้นะครับโดยการที่ tap สถานที่เมื่อเรา tap สถานที่แปลว่ามันจะใช้แทนสีนั้นได้มีค่าเท่ากับ1นะครับอย่างนี้ก็จะเป็น1 2 3 4รวมกันนะครับเป็น2ฟ้า1เหลืองแล้วก็1เขียวนะครับก็แลกสถานที่ได้อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่เมื่อเราเอาสถานที่เนี้ยแลกไปแล้วนะครับมันจะ tap เป็นอย่างนี้เป็นแนวนอนเพราะนั้นเนี่ยจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่กับเราไปจนจบเกมทีนี้เรามาดูที่โบนัสกันต่อเมื่อเรามีสถานที่หลายๆใบใช่ไหมครับสมมุติผมได้สถานที่มา หลายๆใบ บางอันก็ tap บางอันก็ไม่ tap แต่ผมขอวางก่อน ปึ๊บ บางอันก็ tap บางอันก็ tap บางอันก็ไม่ tap อย่างเงี้ย คืออันนี้ tap หมายความว่าเราใช้แทนสีไปแล้วนะครับ เมื่อเรามีครบตามเงื่อนไขตามนี้นะครับ เขาบอกว่า ใบนี้แล้วกัน บอกว่าเงื่อนไขก็คือเราต้องมีทั้งหมด 4 สีที่เราใช้แล้ว tap ไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่างน้อย 2 ใบนั้นน่ะมันต้องเป็นลูกแก้วด้วยนะครับ ตรงนี้มีสัญลักษณ์ลูกแก้วด้วย เราก็จะได้สกอร์อันนี้ทันทีเลย อย่างนี้นะ สมมติว่าผมมี tap นอนไปแล้วเนี่ย4ใบ แล้วก็มีลูกแก้ว2ผมก็หยิบอันเนี้ยได้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยไม่นับเป็น action ด้วย คือได้ครบเมื่อไหร่ก็หยิบเลยนะครับใบนี้ อธิบายทีละใบ ใบนี้คือเขาบอกว่าต้องมีสัญลักษณ์ลูกแก้ว3ใบนะไอการ์ดสถานที่เนี่ยครับ ที่เราแลกมามีลูกแก้ว 3 อัน แล้วก็มีการ์ดบนมือ6ใบ แล้วก็เราจะได้ใบนี้ทันทีเลย มีค่าเท่ากับ2แต้มนะครับ หรืออย่างนี้เป็นการให้คะแนนตอนจบเกมนะครับ คือใครที่มีการ์ดสถานที่และมีสัญลักษณ์เนี้ยเยอะที่สุดนะครับ ใบนี้บอกว่า เป็นสีนี้กับสีนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งเนี่ยตอนจบเกมเยอะที่สุดรวมกันก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ คือเราเล่นไปเรื่อยนะ หยิบการ์ดบ้าง แล้วก็แลกสถานที่แลกสถานที่แลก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 ไปแล้วก็จะบวกคะแนน บวกไปบวกไปเรื่อยๆ สมมติว่าเล่นจนอย่างนี้สีเหลืองมา 39 สีฟ้าเนี่ยมา 45 แล้ว ถือว่าจบเกมนะครับในรอบนั้นเนี่ยเราก็ดูว่า ใครเป็น first second player ใช่ไหมสมมติว่าสีฟ้าถึงตอนรอบสุดท้ายพอดีเขาเป็น second player เนี่ยก็ถือว่าจบเลยนะครับ แล้วก็มาดูว่าใครได้คะแนนเยอะสุดหลังจากนับโบนัสอีกทีหนึ่งนะครับ เกมก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีกิมมิคของการใช้ลูกแก้วนี่แหละว่า เอ้ย ต้องใช้ลูกแก้วหน่อยเพื่อเป็นการแบบโละของตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ลูกแก้ว 2 อันเพื่อเป็นการแบบโละสถานที่ ก็ประมาณนี้นะ ใน rulebook ก็ค่อนข้างจะเคลียร์นะครับ เขาก็จะมีบอกตั้งแต่แบบว่าโอเค ภาพรวมของเกมคืออะไร Objective คืออะไร อุปกรณ์เดี๋ยวผมเช็ค rulebook ให้ดู เผื่อไม่เคลียร์นะ นี่การ set up นะครับ เขาก็บอกแล้วว่าตามจำนวนผู้เล่นคูณ 2 นะ เปิดการ์ดสถานที่อย่างนี้นะครับ เปิด ตัวของ Element อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้วางที่หน้าผู้เล่นนะครับ แล้วก็วางลูกแก้วที่ผมสอนไป วิธีการเล่นนะครับ หลักๆก็คือสะสม Element การอัญเชิญวิญญาณนะผมจะมีชื่อแบบเท่ๆนะครับ การอัญเชิญวิญญาณ แลกสถานที่ นะครับ แล้วก็มีโบนัสที่ผมบอกไป โบนัสเนี่ยจริงๆมี 2 แบบนะครับ อย่างที่มันอยู่ที่ขวามุมขวาล่างเลยเนี่ยเดี๋ยวผมต้องหาตัวอย่างก่อน แบบนี้ ถ้าโบนัสเป็นแบบนี้คือ ได้หยิบ สีนั้น 1 ใบนะครับ แต่ถ้าโบนัสแบบนี้ก็คือได้หยิบสีนั้น 1 ใบ และหยิบใบคว่ำด้วย 1 ใบนะครับ ใบนี้ก็จะมีประโยชน์มากเท่ากับว่าเราได้ element คืน 2 อันเลยนะครับ อันนี้คือโบนัสนะ แล้วก็เขาบอกแล้วการใช้พลังของสถานที่คือยังไงนะครับ ก็ tap สถานที่ไปเพื่อใช้แทนสีนั้นนะครับ แล้วก็มี ตัวของการ์ดวิญญาณก็คือตัวโบนัสนั่นแหละว่ามันจะได้ยังไงบ้างนะครับ สุดท้ายแล้วก็การ์ด action พิเศษที่ผมบอกไป action พิเศษเนี่ยก็คือการใช้ลูกแก้วไปแลกของใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้สีสีเดียวกัน 3 อันนะครับ แทนสีอะไรก็ได้ 1 ใบ อย่างเช่นว่า สมมุติว่าผมมีสีอะไรดี สีเหลืองแล้วกัน อย่างนี้นะ ขออนุญาตก่อน สีเหลืองเนี่ย ผมสมมติว่าผมขาดสีฟ้า 1 ใบ ผมใช้สีเหลือง 3 ใบนี้ได้นะครับ ซึ่งจริงๆ แต้มมันรวมกันเนี่ยมันต้องเป็น 5 ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราใช้ 3 ใบสีเดียวกันแทนอะไรก็ได้ ที่มีแต้มเท่ากับ 1 นะครับ ก็ แทนได้เหมือนกันนี่เผื่อการ์ดล้นมือเยอะๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆ มันจะมีโหมดขั้นสูงอีกนะ ไปอ่านเองแล้วกัน ไปเล่นเองแล้วกัน ผมเล่นแบบปกติอยู่นะครับ เราก็ดูนะ เมื่อจบปุ๊บถึงคะแนนก็นับโบนัสนะครับว่าใครได้คะแนนเยอะที่สุด
ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับ วิธีการเล่น The Element ผมคิดว่าเล่นไม่ยากนะ แล้วมันก็ถ้าเล่นสักประมาณ 2-3 รอบก็จะเริ่มจับ trick ได้นะครับ เริ่มแบบว่า คำนวณ combo ได้นะครับ ใครชอบเกมนี้ก็ไปหาซื้อได้นะครับ เขาก็เข้าไปที่เพจเขาก็ได้นะ พวก Shopee Lazada หรือแม้แต่ร้านบอร์ดเกมในไทยเนี่ย หลายๆร้านมีหมดเลยนะครับ เกมนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ ก็เราเข้าใกล้ 13,000 sub แล้วนะครับขาดนิดเดียวนะครับคนช่วยกันกดคนละนิดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน